เอามาแล้ว สมบัติเล่นกับน้องพร เงิน ตามมาด้วยยายมี ยายมีมาเร็ว เล่นกับน้องเร็ว คนละดีมาเล่นกับน้องเร็ว นอนขาว ขาวกินอิ่มแล้ว แมว แมว เจหลิวก็มาด้วย นวรัตน์ กับพรทองเงิน แมวแมวแมว มองหน้ากันหน่อยดิ เพชรดำเพชรดำน้อย คนขาวมาเล่นอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเล่นแล้วเล่นกระดาษเหรอ